Action. All right, cut, cut.
ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ ชมทุกท่านนะ
That was good.
ครับ
That was good, guys.
วันนี้ ก็มาพบกับผม
Uh, yeah, that was good.
Mango นะ
I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
ก็อยู่ใน game
Yeah? Okay, how much?
Apeirophobia นะ ครับ
Uh, a little more.
ก็อ่านชื่อยากนิดหน่อยนะ game นี้จริงๆมันไม่ใช่เกม Roblox นะครับ
Hello?
มันเป็นเกมจริงๆนะ
Is anybody there?
คือมัน Roblox คือเขาเลียนแบบเลียนแบบเกมจริงมานะครับ เป็นเกม The Backroom นะ แนว The Backroom นะครับ หรือเกมผีนั่นเอง Horror นะครับ ก็ภาพซีด ภาพซีดอะไร ภาพ ภาพสุดยอดมาก ภาพมันสุดยอดจริงๆ ดูครับความสวยของภาพ สวยมากเลยนะครับ อันนี้คือผมก็อยู่เลเวลศูนย์อะ เสียงอะไรอะ มีนะ ผมอยู่เลเวลศูนย์นะครับ คือผมต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้นะ เปิดไฟฉายได้เนาะ โคตรหลอนครับ บรรยากาศคือเขาทำดีมากนะ เสียงเท้า เฮ้ย ไปตามลูกศรใช่ไหม มืดจัง ไปตามลูกศรครับ ไปตามลูกศร น่าจะมี entity ด้วยนะ หรือสัตว์ประหลาดนะครับ ถ้าใครไม่รู้นะ จะมีสัตว์ประหลาดนะ entity เฮ้ย ยังหลอน อากาศอย่างได้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไร ตัวอะไร อุ้ยอุ้ยมันมาแล้ว วิ่ง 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 ตัวอะไร ตัวอะไร คือตัวอะไร คือตัวอะไร เอ้า อุ้ย เหนื่อย เหนื่อย หวัดดี อุ้ย อู้ ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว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  ตัวอะไรอ่ะทุกคน นี่แหละ มันความหลอนมันจะอยู่ที่ตัวนี้แหละ ทุกคน นี่กระดาษอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เสียง เสียงอะไร เสียงอะไร คืออะไร อุ้ยอุ้ยมันมาแล้ว มันมา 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 รีบวิ่ง มันมาแล้ว มันติด มันติดกำแพง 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 ถ่ายรูป ถ่ายรูป นี่นะครับ คือ entity นะครับ entity ที่มันทำอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันอะไรเนี่ย เฮ้ย โคตรหลอน เสียงโคตรดังครับ ไซเรนเหรอ มันคือไซเรนเหรอ เดี๋ยว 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 มันอยู่ไหน ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ มันติดกำแพงอยู่นั่นน่ะ มันหายติดแล้วไปละไม่อยู่แล้วจ้า ไฟสีเขียวคืออะไร ไปแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไม่อยู่แล้วไปตามลูกศรไปตามลูกศรผมไม่ยุ่งแล้ว ไฟสีแดงอ่ะโดนแล้วไง อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วอู้เหนื่อยวิ่งไม่ได้ ผมเหนื่อยเอาเหนื่อยวิ่งไม่ได้ โดนจับสแกะแน่อ่าว่าแล้วโอ้อะไรครับเนี่ยเฮ้ย โคตรหลอนครับทุกคนอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะอุ๊ย อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิเล่นนะ ที่เดี๋ยวไปไหนต่ออุ้ยตัวอะไรอู้ อู้ ตัวอะไรตัวอะไร เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะตัวที่มันจะมากวนเราหรือเปล่า อุ้ย อย่างหลง หลงหลงมากเฮ้ย เฮ้ยทำไมจอเริ่มสั่น จอเริ่มสั่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ what อู้ what the hell เฮ้ย มันมาแบบคือไม่ให้ตั้งตัวเลยอะ อยู่ดีจอก็สั่นครับโอเค ถ้าจอสั่นคือแปลว่ามันใกล้เรานะ จำไว้จำไว้ จำไว้นะครับในสมองเข้าไปในเซลล์ส่วนลึก อุ้ยทุกคนอะไรเนี่ยเอาอีกแล้ว จอยังไม่สั่นโอเคดีมาก ยังไม่ใกล้แล้วครับ แต่ตอนนี้จอสั่นแล้วไปละไม่อยู่ มันมาแล้วมันมาแล้วมันตามเรามาแล้ว ทุกคน วิ่งหนี โอเค มันอยู่ฝั่งนู้นเราต้องไปฝั่งนี้แล้วครับ เฮ้ยคืออะไร คืออะไร ผมอยากรู้คืออะไรเนี่ย เก็บได้ด้วยเฮ้ย เก็บได้ด้วยคืออะไรอ่ะเหมือนเป็นลูกก้อนกลมๆให้เราเก็บสะสมครับ อุ้ยอันนี้ไฟสามสี อุ้ยสวยดี ไฟสามสีสวยดี เฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันมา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  อู้โอเค อู้ ไปต่อเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วลูกศร เริ่มเยอะแล้วครับ ศรเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่ไงนี่เราเจอแล้วครับทุกคนเราเจอแล้วอู้อู้เราเจอแล้ว อู้ คนนี่ครับทางออกดูนะนี่ทางออก อ้าว เย้ ผ่านแล้ว กว่าจะผ่าน โอ้ย game นี้คือผมเคยเล่นกับเพื่อนอยู่นะครับ แต่นานมาแล้วไง อืม ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ แต่เรื่องด่านอะไรก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ อุ้ย เมื่อกี้ กว่าจะเจอ คือล่อไปสักประมาณสิบนาทีเลยอะ แต่ก็ยังดีครับที่เจอ ไม่เหมือนเจออะไรใต้ปลายทางอะ เฮ้ย เหมือนเป็นบ่อน้ำ เดี๋ยวนะ ต้องมีตัวอะไรแน่เลย ลองกด H วี ดิ ลองกด H วี ดู นี่ไง อู้ มันมาแล้ว มันเนี่ยมันเป็นตัวเนี่ย เนี่ย เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย น่าขนลุก แหวะเลย ยังแหวะ ดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันไปแล้ว รอมันไปก่อน มันไปทางซ้าย เราต้องไปทางขวาเนาะ อันนี้คือผมจำได้คือต้องไปดึงคันโยก อันนี้ โอเค อุ้ย มันมา อุ้ย มันมา อุ้ย เดี๋ยว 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 ผมยอมแพ้ มา ฆ่าผมเลย มา ฆ่าผมเลย มา มาดิ ไม่ฆ่า ไม่ฆ่า เอ้า เอ้า เออ อย่างนี้แหละ <chuckles> เมื่อกี้ไม่ฆ่า คือผมเดินชิด ผมเดินชิดแล้วมัน มัน มัน มันคือมันอยู่เฉยเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยว <chuckles> อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เออ พี่อย่า อย่าเดินใหม่นะ ขอร้อง โอเค คือเราให้น่าจะได้ไปดึงคันโยก มันไม่ใช่คันโยก มันคือ <tsk> ให้หมุนนะ เออ อย่างนั้นก็ประมาณนี้ก่อนนะคลิปนี้ครับ โอเคนะ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ อาจจะมาเล่นต่อหรือว่ายังไงก็ ไว้เจอกันนะ พี่น้อง มาขออีกสักทีมา ถ้าสแกนมันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือน เลเวลหนึ่ง เอ้ย เลเวลศูนย์สักเท่าไหร่นะ ก็ดีมาก จะได้กล้าเล่น กล้าทำ อ่า งั้นบ๊ายบายนะครับ